องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี วันนี้พลเอกบัณฑิตมลายอริสูรองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวนสามแห่งเพื่อรับทราบแผนการพัฒนาการจัดการตลอดจนปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะของโรงเรียนโดยมีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและผู้เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โรงเรียนที่ตรวจเยี่ยมประกอบด้วยโรงเรียนบ้านเขาขวางอำเภอพัฒนานิคมเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียนเก้าสิบเก้าคนครูและบุคลากรแปดคน โอกาสนี้องคมนตรีรับชมการแสดงของนักเรียนและกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนอาทิกิจกรรมห้องสมุดกิจกรรมปลูกผักสวนครัวและกิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีชีวิต โรงเรียนบ้านโกรกรกฟ้าอำเภอชัยบาดาลเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียนสี่สิบแปดคนครูและบุคลากรสิบสองคนโรงเรียนมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะนักเรียนสำนึกในความเป็นไทยเกิดความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และโรงเรียนบ้านลำโป่งเพชรอำเภอโคกเจริญเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียนเก้าสิบเก้าคนครูและบุคลากรสิบสองคนทั้งนี้โรงเรียนได้ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีคุณธรรมและจริยธรรมโดยความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนและชุมชนช่วยกันพัฒนานักเรียนควบคู่กับการพัฒนาชุมชนเพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการกองทุนการศึกษาในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชประสงค์ให้โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและด้อยโอกาสมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง จบข่าวในพระราชสำนักในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ